เดี๋ยวเรามาดูเมนูเปิดประเดิมของเราวันนี้นะคะ นี่คือผัดหมี่เหลืองของเรานะคะ จานนี้ลูกค้าสั่งพิเศษเพิ่มพิเศษนะคะ ปกติเราจะขายราคาปกติอยู่ หนึ่งร้อยสิบเก้า โครนนะคะ แต่ลูกค้าเขากลัวไม่อิ่มเขาบวกเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โครนค่ะ นี่คือผัดหมี่เหลืองไก่นะคะ ทางร้านเราค่ะ เมนูแรกของเราในวันนี้นะคะ ส่วนเมนูส่วนเมนูนี้คือเมนูตามมานะคะ ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ คือเมนูไก่ทอดของเรานะคะ อันนี้จะมีอยู่ เจ็ด ชิ้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆคะ เมนูนี้จานนี้ในราคาอาหารตามสั่งเราจะขายอยู่ใน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โครนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ Varsågod mat är klart เดี๋ยวเรามาต่อหยอดไก่กันนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี่ประเดิมไก่ทอดกับอันผัดเส้นไป เดี๋ยวเรามาดูว่าไก่ทอดทางร้านเราจะทำยังไงต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็แบบนี้นะคะ กลิ้งกลิ้งกลิ้งแบบนี้นะคะ เขาก็หยอดลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่แอนว่าไว้มีสองวิธีนะคะ ถ้าเราอยากให้ชิ้นกลมเราก็กิ้งนะคะเพื่อนๆ เหมือนที่แอนว่าไว้ ถ้าเราอยากให้ชิ้นแบนเราก็กลับแบบนี้นะคะ มันสิเป็นสองลักษณะอยู่เด้อค่ะมื้อเจ้าค่ะ แบบนี้นี่เราสิได้ไก่ไก่ชิ้นกลมๆไหมค่ะ เห็นไหม เครื่องทอดตัวนี้นี่ใหญ่กว่าที่เดิม ใหญ่กว่าตัวเดิมนะคะ เมื่อก่อนแอนน่ะสั่งมาสองตัว ตัวเท่าเดิมเหมือนตัวหนึ่งแล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าเอาตัวใหญ่ออกมาทอดแล้วทีนี้ไฟมันตัดค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราทอดพร้อมกันนี่เพราะว่าอันเพิ่นใส่ไฟหลายก็ตัวเก่าไหมค่ะ แอนก็เลยต้องใช้ตัวตัวเดียวอีกเหมือนเดิม มาบ่มีสองตัวคือเก่าค่ะ <laughs> แต่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เราสามารถทอดได้หลายชิ้นค่ะ ในหม้อตัวนี้นะคะ ตัวก่อนนี่ทอดได้บ่เกินสามสิบชิ้นค่ะ ตัวนี้เราสามารถทอดได้ทีนึงอะเยอะค่ะ ไม่รู้กี่ชิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แอนจะทอดทีเท่ากับที่ลูกค้าสั่งนะ อันนี้ลูกค้าเขาสั่งสองกล่องนะคะ เขาก็สิทอดสองกล่องเผื่อว่ามันสิบ่อนเป็นไก่เก่านะแม่ค่ะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่เราเอาอยู่เฮาท่านนี่เฮาสิทอดอ่าช่วงที่แบบว่ากล่องต่อกล่องเหมือนกับที่ลูกค้าสั่งมาทีนึงเฮาก็สิเฮ็ดไปจั่งซี้ค่ะ ถ้าเฮาลูกค้ามาเยอะเราก็สามารถทอดพอกลางๆแล้วก็พักไว้ได้ แล้วทีนี้เวลาลูกค้าบึมๆมาเฮาก็เอาที่เราทอดพักไว้น่ะลงมาทอดอีกที่นึงประมาณนี้ค่ะ เราต้องรู้จักแบบว่าอ่าอะไรนะคะพลิกผันน่ะแม่ค่ะ แต่ตอนที่แขกไม่เยอะเราก็สามารถที่จะบ่ต้องทอดล่อแบบนี้ได้นะคะก็สิได้อยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนข้าวเหลืองกันนะคะ เตรียมกล่องไว้รอแบบนี้นะคะ ไก่ทอดทางร้านเราคือเบอร์สิบเอ็ดนะคะ เขาก็สิเขียนกำกับการแสดงไว้นะคะ ว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะเขาต้องกำกับการแสดงไว้บางครั้งลูกค้านี่เขาเขาโกหกเรานะคะ เขาได้ไก่ไปเขาก็ตัวค่ะว่า <laughs> เขาได้กุ้งไปก็มีนะคะ ทั้งๆที่กุ้งแพงกว่าไก่นะคะ เขาคิดว่าเขาส่งผิดแล้วเขาสิได้อาหารฟรีจั่งซี้ก็มีค่ะ มีมากมายหลายรูปแบบก็มีนะคะ เจอมากอะหลายรูปแบบค่ะมุเจ้าค่ะ แต่ประเทศสวีเดนนี่เขาสิบ่ค่อยที่สิแบบว่าอ่าจุกจิกกับเฮาบ่ค่อยที่สิสิเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าต่างประเทศมาพูดกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ต่างประเทศเข้ามาอยู่นะคะ เขาก็สิคิดว่าเฮาหลอกได้จั่งซี้ล่ะค่ะ แอนคิดว่าเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ สวยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ไก่ทอดของเรามาดูนะคะ เท่ากับปิดเครื่องไว้เลยนะคะ น้ำมันนี่ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี่นะคะ แต่ว่าเท่ากับมืออื่นเขาจังสิเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวแอนจะคลีบให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ กล่องหนึ่งค่ะ การใส่ของเราอย่าใส่ให้เขาตรงนะคะ ใส่ให้เขาเป็นมะโรโกเกกนะแม่ค่ะ ปริมาณอาหารของเรานี่ก็เจ็ดแปดชิ้นนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ชุดหนึ่งของเราขายพร้อมคู่จิ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เห็นไหมคะ การวางของเรานี่ ถ้าเราวางสวยนี่ มันสิเป็นหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราวางไขว้ไปไขว้มานี่ มันสิเหมือนกับว่าก็บอกง่ายๆก็เอาตามเอาตามจริงเลยนะคะ หลอกหลอกหลอกให้มันเยอะขึ้นจังสิประมาณนี้ มันก็ดูสวยงามนำค่ะมื้อเจ้าขาบ่แม่นว่าหลอกเขาบ่แม่นแบบนี้นะคะ แต่มันก็ได้ตามที่เขาก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่าในเมนูเขาก็เขียนบอกเขาอยู่แล้วว่า เจ็ดถึงแปด ชิ้นประมาณนี้ค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่เขาก็ให้ให้เจ็ดชิ้น ถ้าชิ้นน้อยชิ้นชิ้นไก่แต่ละชิ้นของแอนนี่มันก็สิบ่เท่ากันนะคะ แล้วไก่อกหนึ่งนี่ที่แอนเอามาหั่นนี่ เราไม่ได้หั่นเหมือนกับแบบว่าหั่นเลยนะคะ อกไก่แบบนี้เราก็เอามาผ่าเคิงเหมือนที่แอนเคยทำให้ดูแล้วค่ะ ผ่าครึ่งแบบนี้ แล้วเราก็มาหั่นตามเฉลียง ไก่ชิ้นหนึ่งนี่เขาสิได้อยู่ปริมาณแบบมาตรฐานตามร้านที่เราทำขายตอนนี้คือ สิบถึงสิบเอ็ด ชิ้นเลยนะคะ แล้วกล่องของเราแต่ละกล่องแต่ละอย่างนี่ ไม่ใช่กล่องโฟมนะคะ กล่องกระดาษนะคะเพื่อนๆ แอนจะให้ดูกล่องข้าวของแอนจะมีสองไซส์นะคะ อันนี้ไซส์เล็กค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ เขาแตกต่างกันนะคะ ไซส์เล็กนี่จะเป็นคู่กับอาหารหนึ่งชุดแบบนี้ค่ะ แต่กล่องใหญ่ค่ะเป็นข้าวสองกล่องนะคะ อยู่ในกล่องเดียว เฮาก็สิประหยัดเวลาตักลงไปน้ำนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปไปนะคะ กล่องหนึ่งนี่ ข้าวสองที่เราก็จะไปในไก่แบบนี้ เฮาก็สินับกันว่าในหนึ่งบินมีข้าวกี่กล่อง ถ้ามีห้ากล่อง เฮาก็ตักแบบนี้ค่ะ ถ้ามีห้ากล่องเราก็ตักตักเข่าสองกล่องใหญ่ แล้วก็อันนี้กล่องเล็กในบินเดียวบ่แม่นว่าเฮาสิแบบว่าตักแบบนี้ห้ากล่องเลย มันก็กินเวลาไป เฮาก็ทำงานมันก็กินเวลาไป ไปแม่นบ่ค่ะ แต่ถ้าเราตักแบบนี้มันก็สิได้แน่นิดนึงค่ะ ประหยัดเวลาลงนะคะ ไก่ทอดของเรานี่สิมีคู่จิ้นแบบนี้นะคะ โดยที่อยู่ในเมนูของเราถ้าลูกค้าเขาไม่เปลี่ยนซอสนะคะ เขาก็สิได้แบบนี้ค่ะ กล่องผักสลัด กล่องผัก แล้วก็กล่องน้ำจิ้มนะคะ แบบนี้น้ำจิ้มหวานค่ะ ถ้าลูกค้าเขาอยากเปลี่ยนเป็นซอสเคอรี่อย่างที่เราทำออกบุฟเฟ่ทุกๆวัน หรือเป็นซอสถั่ว เขาก็สิบอกเขา เขาก็สิแจ้งมาในการที่เขาสั่ง แต่ถ้าเขาไม่สะ เขาบ่แจ้งมาในเวลาที่เขาสั่ง เขาก็สิได้แบบนี้ค่ะ แอนจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เขาจะได้แบบนี้ แล้วก็ข้าวอีกหนึ่งกล่องนะคะ เราจะขายอยู่ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โครนค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่คืออาหารของเรา ส่วนอันนี้คืออ่าผัดไทยของเรานะคะ ผัดไทยนี่เราแยกถั่วมา แอนจะเอาให้ดูค่ะ แยก เราจะแยกถั่วแบบนี้ตลอดนะคะ เฮาสิว่า เฮาสิว่าใส่ถั่วลงไปในผัดไทยค่ะ ลูกค้าเขาจะรู้นะคะ คือเจ้านี้นี่เขาสั่งมาบินเดียวเจ้านี้นี่หกกล่อง เฮาก็สินับกันไปเลยว่ามันมีข้าวกี่กล่องนะคะ เขาเฮาก็สินับแบบนี้ มีข้าวห้ากล่องแล้วก็ตักไปข้าวสองกล่องใหญ่ แล้วก็อันนี้หนึ่งกล่องเล็ก เฮาสิฮู้แบบนี้ เฮาก็จัดเตรียมไว้เลยค่ะ เพราะว่าเรามันสิสะดวกกับเฮาค่ะ แล้วเราก็เขียนกำกับการแสดงเหมือนเดิมนะคะ ข้าวนี่คือสองกล่อง เฮาสิเขียนไว้ค่ะ สองคูณข้าวนะคะ ส่วนข้าวกล่องหนึ่งนี่เฮาบ่เขียนค่ะ แบบนี้นะคะ คือ คือเทคนิคการเฮ็ดงานของเฮาค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดให้เป็นระเบียบ แล้วก็ลูกค้าเขาเข้า เขาเข้าใจเราจั่งซี้ เขาก็สิบ่ บ่มีปัญหาค่ะ ส่วนถุงแบบนี้ทุกลูกของเราเราค่ะ เฮาขายในราคาลูกละสามโคนนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็ใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าของแอนส่วนใหญ่น่ารักค่ะมื้อเจ้าค่ะ ส่วนใหญ่นี่สิบ่ค่อยมีปัญหาจุกจอกจอกแจ๊กแจ๊กดอกค่ะ แต่ปัญหานี่ก็มีมาบ้างนะคะ แต่ว่ากะไม่ค่อยเจอค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮาก็สิใส่ไว้ให้เพิ่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยยังสิค่ะ ไหน แม่หยิบออกมากล่องนี้เกือบลืมให้เขานะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยไปหนึ่งเจ้าแบบนี้ค่ะ เฮาก็เตรียมพร้อมที่สิ ที่สิมาเก็บตังเวลาเข้ามา เราก็แค่ถามเขาว่าคุณสั่งอาหารหรือยังคะ ขันเขาว่าเขาสั่งแล้ว เฮาก็ถามเขาว่าเขาสั่งเบอร์อะไร ถ้าตรงกับเบอร์เฮาจั่งซี้ เฮาก็ไปเก็บตังค์ หรือบางคนเขาก็จะแจ้งชื่อมาว่า ฉันชื่อแอนนะ ฉันชื่อเปิ้ลนะ เขาก็สิบอกว่าจั่งซี้ เวลาเขามาเอามันก็ง่ายในการที่ส่ง แต่ว่าบางคนเขาก็บ่แจ้งมา ก็บ่ได้เป็นอุปสรรคค่ะ ส่วนใหญ่นี่ ถ้าไม่ใช่แอนนี่ ส่วนใหญ่การที่ส่งกับข้าวผิดบ่อยที่สุดจะเป็นแอนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแอนไม่ค่อยที่จะถามชื่อลูกค้าว่าเขาซื้อหยังเขาเฮ็ดจั่งไหนจั่งซี้ แอนก็มั่นใจละค่ะว่าแอนสิส่งบ่ผิด แต่ว่าในความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นนะคะ เขาก็โทรมาบอกว่าฉันสั่งผัดไทยทำไมฉันได้ผัดผักกะสิมีประมาณนี้ก็มีคือกันนะคะ เราก็ทำการขอโทษขอโพยขออภัยไปนะคะ แล้วทีนี้ถามว่าเขาได้อาหารอย่างนั้นแล้วเขาเสียใจไหม เขาเสียใจแน่นอนนะคะ เฮาก็สิมีโปรโมชั่นว่าโอเค เพราะว่า เฮาก็สิรู้อยู่แล้ว ถ้ามีหนึ่งคนได้ผิดคนที่สองตามมาเขาก็สิโทรมาแกล้งนะคะ สองคนนั้นก็จะเป็นว่าคุณสามารถมารับอาหารฟรีได้หนึ่งกล่องนะคะ เฮาก็สิสามารถ เฮาก็สิแบบว่า ฉันสิเฮ็ดผัดไทยฟรีให้เธอในวันหลัง ถ้าเธอสะดวกที่จะมารับวันหลัง หรือเธอสะดวกที่จะมารับตอนนี้ เธอก็สามารถมารับได้เลย เฮาบ่คิด อ่า เฮาบ่คิดเงินกับเขาจั่งซี้ค่ะ ถ้าลูกค้าเขาแจ้งว่าเขามารับวันนี้ไม่ได้ ฉันมารับพรุ่งนี้ได้ไหมได้ค่ะ เขาก็ถิ่มเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ซื้อไว้ แค่นี้ เฮาก็สิได้ลูกค้าของเฮากลับคืนมานะคะ จะบ่ต้องเสียใจทั้งคนส่งแล้วก็คนซื้อ อย่างเป็นเราเราก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว เพราะว่าฉันสั่งผัดไทยทำไมฉันได้กินผัดผักจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ แต่ลึกๆเขาก็สิเสียใจแน่อยู่ล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาก็ยินยอมที่สิชดใช้ในความผิดของเฮาจั่งซี้ เราก็แฟร์ๆทั้งสองฝ่ายนะคะ บ่แม่นว่าเขาโทรมาแล้วเราด่าเขากลับแบบนั้นบ่ได้นะคะ นั่นบ่ได้ค่ะ แบบว่าเฮาสิเสียทั้งลูกค้าและเฮาสิเสียทั้งทุกอย่างค่ะ เฮาต้อง เฮาต้องพลิกแพลงให้ได้นำนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรารอลูกค้ามาเอาอาหารนะคะ แตน
Jag har beställt massa mat.
เยอะ ตอนนี้ทิมบินเขาเรียบร้อยแล้วบ่ค่ะ <laughs> เว้ย เอาบินเขาไปใส่ล่ะ เขามีอหย่างแน่ล่ะแฮะ เมนูพิเศษของเรานะคะ ไก่เสียบไม้ราดกะทิ แล้วก็เอาซอสกะทิแทน ซอสถั่วนะคะ อันนี้ลูกค้าเขาสั่งพิเศษค่ะ อันนี้เราไม่มีในเมนูร้านของเรานะคะ เขาสั่งเองกินเอง เราก็ทำให้เขาตามสั่งนะ เขาอยากกินแบบไหนขอให้สั่งมาค่ะ แอนทำให้ได้หมดนะคะ อาหารตามสั่งนี่ ถ้าสั่งมาแล้วเราทำไม่ได้นี่ ไม่ใช่อาหารตามสั่งนะคะ เขาสั่งแบบไหนมาเราต้องทำให้แบบนั้นนะคะ สั่งราดกะทิเราก็ต้องราดกะทิค่ะ แต่ถ้าสั่งราดนมสดนี่ไม่มีนะ <laughs> คือไม่ทำด้วยล่ะค่ะ อ่า ที่ทำให้เด็กคนนี้นี่ เพราะว่าเรารู้ว่าเขากินแบบนี้มาประจำค่ะ เพราะว่าเขามาสั่งทีไรเขาก็ไม่เคยกินเบอร์อื่นที่ทำแบบนี้นะคะ เขาเคยลองแกงกะทิ ที่แบบว่าเอากะทิมาทำกับไก่ แต่มันไม่อร่อยเหมือนกับไก่เสียบไม้ เขาก็บอกไปล่ะค่ะเนาะ ขอให้สั่งสั่งมาทำให้หมดค่ะ
Nummer två och kycklingspett.
Ja. Tack så mycket. Ha det så bra. Hej då. Hej hej. ส่วนเบอร์ สามสิบสอง คือทอดรวมของเรานะคะ ปอเปี๊ยะสา เอ้ย ปอเปี๊ยะหาชิ้น แล้วก็ อ่า อะไรนะคะ ไก่เสียบไม้สามชิ้น แล้วก็ไก่ทอดสามชิ้นค่ะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ
Två, nummer fem,
Ja.
arton.
Sexhundrasexton. Så.
Tack så mycket.
Tack, tack. Ha det så bra. Hej då. Hej hej. เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เปราะหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ปล่อยให้เด็กๆเขาทำงานกันไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ